งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ปฏิทิน สิ้นกันยา คราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย วางปากกา อำลาศิษย์ มิตรหญิงชาย ดั่งเรือจ้าง วางพาย ไกลจากกัน หลายสิบปีที่ตรากตรำทำงานหนัก ส่งศิษย์รักไปยังฝั่งทางที่ฝัน ลาตำแหน่งใช่จะลาจรรยาบรรณ นิจนิรันดร์หัวใจฉันนั้นเป็นครู วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ คารวะมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ 2566 นายสุเรน ขัตติยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าคุรุประชานุเคราะห์ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2505 ภูมิลำเนา ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 873 หมู่ 14 ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มีบุตรธิดา2คน ประวัติรับราชการ เมื่อวันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2529 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนหนองบัวกาเหรียญ สปอ.พยัคฆภูมิพิสัย พ.ศ. 2535 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนหนองแกวิทยา สปอ.วาปีปทุม สปจ.มหาสารคาม พ.ศ. 2545 ตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าการ สปอ.ยางศรีสุราษฎร์ สปจ.มหาสารคาม พ.ศ. 2546 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทางการศึกษา สพป.มหาสารคามเขต 2 พ.ศ. 2548 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งงาว สพป.มหาสารคามเขต 2 พ.ศ. 2552 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าคุรุประชานุเคราะห์ สพป.มหาสารคามเขต 2 รวมระยะเวลาการปฏิบัติงาน 37 ปี คติพจน์ในการปฏิบัติงาน ทำงานให้มีความสุข จงมีความสุขในการทำงาน สิ่งที่ตั้งใจทำหลังจากเกษียณอายุราชการ คือการพักผ่อนและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
นายสุภชัยสุวรรณพัฒน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเหล่าคุรุประชานุเคราะห์ เกิดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 ภูมิลำเนาและที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเมืองเก่า ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ประวัติรับราชการ เริ่มปฏิบัติงานในตำแหน่งเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2532 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองการะโก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ พ.ศ. 2533 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านกระทุ่มเครือ อนุสรณ์ 100 ปี กระทรวงศึกษาธิการ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ พ.ศ. 2544 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเม็กดำ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พ.ศ. 2546 ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเหล่าครุประชานุเคราะห์ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พ.ศ. 2551 ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านดง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พ.ศ. 2555 ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ระดับ 8 โรงเรียนบ้านเหล่าครุประชานุเคราะห์ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม รวมระยะเวลาปฏิบัติงาน 34 ปี ผลงานและความภาคภูมิใจ 1. รางวัลครูวินัยและประชาธิปไตยดีเด่น จังหวัดบุรีรัมย์ 2. บุคลากรต้นแบบ ปฏิรูปกระบวนการเรียน รางวัลครูเกียรติยศ จังหวัดมหาสารคาม 3. รางวัลครูสุขศึกษา และพลศึกษาดีเด่น จากคุรุสภา 4. รางวัล100,000ครูดี ระดับประเทศ 5. รางวัลเชิดชูเกียรติครูเกษียณ คติพจน์ในการปฏิบัติงาน ทำงานอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ สิ่งที่ตั้งใจทำหลังเกษียณอายุราชการ จะยึดแนวปฏิบัติตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และมีครอบครัวที่อบอุ่น